คิดจะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
สวัสดีครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณนะวันนี้ก็จะมารีวิวนะที่เพิ่งเปิดได้นะแหมดุงดีที่สุดแล้วอยากได้โมเมดซาร่านะแต่ได้เป็น Pedri นะร่าง box to box แทนนะก็ถือว่านะ ก็ได้เหมือนกันละนะตอนนี้ boost ก็เป็นฟอร์ม A อยู่นะมันก็จะบวก3นะก็จะเป็น stat 101นะ ก็มาด้วย Playing Style Box to Box นะแล้วก็โดยตำแหน่งที่เล่นได้ก็ตามนี้นะโอ้โหสารพัดประโยชน์นะ แหมกองกลางนี่เหมาแทบจะหมดเลยนะ ถือว่าเอาเรื่องจัดนะ อ่ะโอเคครับมาดู OVR กันฮะก็ stat บวก boost ด้วยก็อยู่ที่101นะ ค่าพลังในเกมรุกก็77นะ ball control 94เลี้ยงบอลขนาดวิ่งนะ91เลี้ยงบอลธรรมดา94บอลจ่ายบอลสั้น93บอลยาว86ถือว่าใช้ได้ฮะจบสกอร์อยู่ที่75นะ heading ก็60พวก set piece แล้วก็อยู่ที่67นะ ลูกโค้งฮะอยู่ที่82นะ เคเลิฟโอเคเกมรับนะก็ถือว่า ให้มาดีในระดับหนึ่งนะ ก็เป็นสไตล์ box to box นะเกมรับก็ต้องมีนิดนึงนะ โอเคใช้ได้อยู่นะ speed อยู่ที่85 speed ต้นอยู่ที่86 kick power ก็ถือว่าใช้ได้ฮะ balance ฮะ95ฮะ stamina 95ถือว่าดีฮะ แล้วมาดู boost นะ boost ตัวนี้ก็จะ boost ในเรื่อง ball control เลี้ยงบอลแล้วก็จบสกอร์นะ ตอนนี้ก็จะเป็นฟอร์ม A มันก็จะบวก3นะฟอร์ม B บวก1ฟอร์ม C ไม่บวกอะไรเลย มาดู skill ฮะก็ตามนี้นะ double touch ปั่นโค้งไกลได้ดีแล้วก็ยิงไกลได้ดีด้วย first time shot one touch pass จ่ายบอลทะลุช่อง pinpoint crossing ก็เปิดบอลได้ดี ถือว่าเอาเรื่องนะแล้วก็ เปิดบอลโค้งทาง เท้าด้านนอกนะหรือไซก้อยนะพูดง่ายๆนะแต่บอลเป็นไซก้อยโดยตำแหน่งที่จะให้เล่นฮะก็คือตำแหน่ง CM ตรงนี้นะก็จะเล่นสไตล์ quick ก็เปิดมงฮะเหมือนเดิมนะตาลายที่ถนัดนะ โอเคฮะผมก็จะมารีวิวใน rank เลยนะก็กดกันเลยนะ โอเคก็ เจอกับนะ เป็นทีม setting ของอาร์เซนอลก็ถือใช้ได้ฮะแผนผมก็ตามนี้เลยนะ ตัวไหนฟิตบ้างเนี่ยแหม จะเอาใครลงนะดูท่าทางนะอ่ะเอาเลวานดอฟสกี้ลงแล้วกันนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคตัวไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่ โอเคให้เปดี้ก็อยู่ทางฝั่งขวานะ ก็สไตล์นะวิกเตอร์ โอเคทีมเขา เห็นค่าพลังแบบนี้ไว้ใจไม่ค่อยได้นะ ไว้ใจไม่ได้ฮะแบบนี้ต้องเอาเรื่องแน่ๆฮะ โอเคให้ไปดูกันเลยดีกว่า โอเคฮะก็เริ่มเกมกันเลยดีกว่าฮะบอลอยู่ที่เวอร์จิลฟันไนท์ออกข้างมาให้อเล็กซานเดอร์อาโน ใส่มาให้แซตบี้ถึงจังหวะหนึ่งที่โอ้โหเจอแย่งไปได้ถือว่าเอาเรื่องจัดนะ ไล่ pressing โหดนะ แสดงว่าเป็นสาย pressing นะไปอยู่ที่ซาดาบี้เปรดี้ จ่ายข้างมาให้โรดี้แทงทะลุช่องตรงนี้ว่างๆวันนี้ขอเปิดสัก หน่อยแล้วกัน โอ้ยเลวันดอฟสกี้ฮะเกือบเข้าฮะ อย่ามีช่องว่างนะสายเปิดมงนี่แหมเปิดอย่างเดียวเลยนะ แต่วันนี้ฮะก็เล่นยืดหยุ่นด้วยนะก็ถ้ามีจังหวะแทงช่องก็จะแทงด้วย ตรงนี้ดำหมงมาได้ฮะไรอันเก็บได้โอ้โหจ่ายลูกนี้ติด เปรดี้โรดี้ เปรดี้ฮะแหมโอ้ยเสียบอลให้กองเต้ลูกนี้แทงมาให้วินิซิอุสจูเนียร์ ยังไงฮะเอาไม่เอาโอ้โหเอาเรื่องเรียบร้อยเลยฮะ โอ้ยเวอร์จิลฟันไดเอาไม่อยู่ฮะคล่องจัดนะคนนี้ ถือว่าเอาเรื่องฮะ แต่ต้องเอาคืนนะมันกระตุกนะมันกระตุกแบบนี้ไม่ได้แทงมาฮะ บอลติดเดวิดวิคแฮมเทโอเฮอร์เนส ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอากลับมากองเต้ เดียมเปเป้ยกมาลูกนี้ยังติดบล็อกอยู่ โอ้โหจ่ายลูกนี้แทบร้องอะ ต้องมาดักไว้กันใหม่ฮะคริยาเนเปเป้ แทงมาลูกนี้โอเคดักสวยครับว่าจิมฟันไนเตะทิ้งเลย ปรากฏลูกกองเต้ฮะได้บอลอยู่ โอเคได้บอล โอ้ยเจอ pressing หนักฮะไปไม่เป็นนะช่วงนี้โอ้โหมาอีกแล้ววินิซิอุสยังเซฟได้อยู่ว่าวิกเตอร์ ยิงลูกนี้ออกฮะโอ้ยเขาใช้วินิซิอุสคล่องมากเลยนะถือว่าเอาเรื่อง เมื่อกี้ผมใช้แม็กอัพดักไม่อยู่นะ ตั้งสติกันใหม่ฮะ มาอยู่ที่เปรดี้ออกข้างมาให้แซดนาบีอเล็กซานเดอร์โนโหเจอ pressing เร็วฮะ มาอยู่ที่รอยอันแทงเข้ากลางมา เปรดี้หาจังหวะจ่ายอยู่ออกข้างมาอเล็กซานเดอร์โนแทงลูกนี้ให้แซดนาบี้โอ้โหช้าเกินไปฮะ แต่คือกำลังฮะอเลซอนเบเกอร์แหมลิ้นพันถ้าเปิดขึ้นมา แซดเดบี้เก็บได้อยู่ จ่ายไม่ได้แซดนาบี้เปรดี้ หนึ่งจังหวะหนึ่งทีเราให้อเล็กซานเดอร์เติมแหม ยกมาลูกนี้ก็เรียบร้อยสิครับ ตามซีเสมอได้ฮะ1-1ก็ตามซีเสมอได้จากเลวานดอฟสกี้นะ bullet header เทียมนะทำไมถึงเรียกแบบนั้นนะเพราะว่าหมกดีกว่า bullet header ตัวจริงๆนะ โอเคฮะ บอลอยู่ที่แซนนาบี้อเลสเดอร์โน แต่เขากลางมาก่อนฮะไรอัน โอ้ยเจอ pressing ลูกนี้ฮะ เจอดักบอลสวยฮะ โอ้ยเจอดักคืนนะเทโอเนส ไรอันฮะ จ่ายมาให้แซนนาบี้ โรดี้ยังไปไม่ได้จ่ายขึ้นหลังมาให้โทนี่อดัมออกข้างมาให้อีวานพูริเซต จ่ายตรงนี้สวยฮะยกมาลูกนี้เรียบร้อยฮะ เห็นหรือยังนะทำไมถึง เรียกว่า bullet header เทียมนะ ก็มันโหม่งดีกว่าคนที่มี skill bullet header อีกนะ เลวานดอฟสกี้ร่างกายเขียวฟอร์ม A ด้วยนะโหม่งยังไงก็เข้านะ ถือว่าเรื่องจัดนะ โอเคฮะ บอลทุ่มมาให้โทนี่ดำ เปิดยาวขึ้นมา ปึ๊บโอ้โหเทโอเอนเดสเก็บได้เดวิดเบคแฮม เอาอีกแล้วครับวินิซิอุสเอาอีกแล้วเอาไม่อยู่อะ โอ้จ่ายมาลูกนี้เท
There will be 3 minutes added time.
โอ โอ้ยเซฟได้ ไม่ออกนะเจอจูดเบลลิงแฮมยิงนะ โอ้ยคนนี้เก่งนะ วินิซิอุสเอาไม่อยู่นะ คล่องฮะ โดนตีเสมอได้ฮะ2-2บอลอยู่ที่ไซด์นาบี้เราก็ยังมุ่งมั่นกับการเปิดโหม่งเหมือนเดิมฮะ บอลอยู่ที่เทโอเนนแล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกไปฮะก็ยังเสมอกันอยู่ที่2-2
Or any other paid parking facilities in the area.
โอ เคฮะมาดูครึ่ง ที่ 2 ก็ต่อ วันนี้จูดเบลลิงแฮมออกข้างมาวินิซิอุสเขาย้ายข้างฮะ อันตรายแล้วฮะเขาเห็นจุดอ่อนอะไรเราหรือเปล่าฮะทำไมถึงย้ายนะแต่เราเห็นก่อนนะแทงมันลูกนี้ให้เลยว่าด็อกกี้ออกมาแบบนี้ก็แตะเบาๆฮะเรียบร้อยฮะ ยิงขึ้นนำมาแล้วฮะ3-2จากเรวอนดอฟสกี้ เห็นไหมฮะเราเห็นจุดอ่อนก่อนแล้วก็เอาก่อนเลยฮะแทงลูกนี้ฮะถ้าผู้รักษาประตูออกมาแบบนี้มี2อย่างให้ทำก็คือจี้ไปทางเสาสองแล้วก็ปั่นนะปั่นเสาสองนะได้หมดเลยนะถ้าออกแบบนี้ยิงไงก็เข้านะแต่ว่าถ้าไปยิงยัดตรงตัวนะมีสิทธิ์ไม่เข้าสูงนะ โอเคฮะก็ขึ้นนำไปแล้ว โอ้ยจะโดนหรือเปล่าครับลูกนี้ ยังสกัดมาได้ฮะมาอยู่ที่เปรดี้ ออกมาแซนนาวีโอ้โหจะแทงเข้ากลางหน่อยไม่ได้ฮะโอเคดักได้อยู่ฮะ เปรดี้ แทงลูกนี้สวยฮะอเล็กซานเดอร์อาโนโหไม่ทันลูกนี้ speed ไม่ค่อยมีนะร่างนี้ ตูมา โอเคยังได้อยู่อเล็กซานเดอร์อาโน แทงเข้ากลางมาแซนนาวี โยกมาลูกนี้ ไม่ได้ฮะอเล็กซานเดอร์อาโน โอ้ยกดทุ่มเร็วเกินไปหน่อยอ้าวแต่ก็แหมเกือบได้ฮะ
The attendance for this match was 71,898.
แล้วไปเกม โต้กลับฮะ ตอนที่ราฟาเอลนาดาวออกข้างมาชูเบงแฮมแทงเข้ากลางมาคริยานเปเป้โอ้โหลูกนี้เจอวินิซิอุสต้องดักก่อนนะเขาคล่องนะเขาคล่อง แต่ทิ้งออกมาก่อนนะ โอ้ยบอลอยู่ที่จูดเบลลิงแฮมโอเคดักได้สวยโอ้ยเจอดักคืนอีก แย่แล้วครับแบบนี้รวนทั้งเครื่อง ยังไงโทนี่ดำดักได้ โอ้โหบอลอยู่ที่อเล็กซานเดอร์โน ดักได้ฮะ ไลอันออกข้างมาให้วันพูลิสิต โอ้โหดึงจังหวะไปทางโอ้โหเจอ pressing เร็วฮะแย่แล้วครับแบบนี้บอลอยู่ที่วินิซิอุส แทงเข้ากลางมาดักได้สวยฮะโรดี้แต่ทิ้งเลย ตอนนี้โอ้ยอ้าวตัดได้ฮะแทงมาลูกนี้ให้เรวานดอฟสกี้ ยังไงต้องกดส่งหน่อยโอ้โหไม่ได้ให้เจอเบียดไป อ้าวแต่ก็ยังได้อยู่ครับบอลอยู่ที่ไรอัน ถึงจะมาทีให้เวนพูลิสิตยัดเข้ากลางมาติดบล็อก มงฮะแล้วแย่นะฮะโอ้ยยังได้อยู่ อยู่ที่ โหเร็วฮะพังไม่ทันนะแหม เสียงกับงงฮะ โอเคครับตอนนี้เข้านาทีที่80 แล้วนะ
Substitution on the field, number 38, Gravenberch.
มีการเปลี่ยนตัวฮะส่งคาร์เปนก้ามาแทนแล้ว
Coming on to replace him is number 8, Eduardo Camavinga.
เรดี้
Substitutions taking place.
แทงเข้ากลางมาคาร์เปนก้า ยังไงเอาอยู่ไม่อยู่โหยไม่ไหวฮะ ช่วงท้ายเกมแล้วฮะไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะ ออกข้างมา วินิซิอุสเข้าล่องฮะโอเคดักได้สวยฮะโทนี่ดำ แทงเข้ากลางมา ออกข้างมาแซดบี้ทำชิ้น 1-2 แทงทะลุช่องลูกนี้มาแล้วฮะแต่ว่าโอ้โหพลังงานหมดแล้วนะ มันท้ายเกมแล้วแต่ดึงจังหวะหนึ่งทีให้อเล็กซานเดอร์อาร์โนเปิดมาลูกนี้แหมไม่เข้าหัวฮะ ยังหมุนได้อยู่เปเรดี้ยิงลูกนี้ก็ช้าเกินไปฮะ
2 minutes has been indicated.
แล้วเป็นเกมโต้กลับมาทดเวลา2 นาทีจะโดนหรือเปล่าฮะ มันอยู่ที่คเรียนเปเป้แทงมาลูกนี้โอเคดักได้สวยฮะเตะทิ้งเลยฮะ แล้วก็จบเกมนะ ทีมเราก็น่าเฉือนชนะไปได้นะ3-2โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับเปรี่นะมาด้วย playing style box to box นะก็ถือว่าเอาเรื่องจัดนะ ในเรื่องการวิ่งเติมนะสายพลังงานนะ ก็ต่อบอลดีตามสไตล์เปเรดี้นะแถมยังมี skill ยิงไกลด้วยนะถ้ามีโอกาสยิงนะแต่ในเกมที่ผมเล่นมันแทบจะไม่มีนะเปิดหม่งกันวันอย่างเดียวเลยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครได้ก็เก็บไว้นะอย่าเพิ่งไปย่อยทิ้งนะ ก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ